นะจะได้ไปกับออมสุชาออมสุชาบนเวทีเลยครับผม
นี่นุ่งขาวห่มขาวมาอีกเช่นเดียวกัน
สวัสดีครับผมน้องออม
สวัสดีค่ะ คุณออมสุชา
น้องออมเชิญครับ
เชิญเลยนะคะนี่ตัวแทนจากภาคกลางของเรานะคะเป็นศิลปินแล้วก็ดาราที่จะไปร่วมกับน้องๆ คุณออมพอจะทราบหรือยังคะว่าต้องไปไหนอะไรยังไง ตื่นเต้นไหม
ไปแหลมฉบังค่ะ
นี่
เอ๊ะทำกันบ้านมา
ดีมาก
ได้คุยแล้วไม่จริงๆแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าเกิดน้องออมไม่ติดถ่ายละครเนี่ยก็จะได้มาร่วมกิจกรรมกับเราแต่พอดีน้องออมติดถ่ายละครวันนี้ก็คือมาแสดงความยินดีกับน้องๆแล้วก็จะได้มาเจอหน้าค่าตากันเลยว่าจะได้ไปกับทีมไหนนะครับเพราะ
ค่ะ ใช่
ใช่ค่ะ
ฉะนั้น ภาคกลางในปีนี้นะครับซึ่งแน่นอนครับว่าผู้ชนะในธีมวิถีชีวิตลุ่มแม่น้ำภาคกลางท่องเที่ยว Active Beach นะครับมรดกทางวัฒนธรรมก็จะได้เงินรางวัลถึง 100,000 บาทพร้อมประกาศนียบัตรนะครับแล้วก็ลงพื้นที่ร่วมกับออมสุชาในวันที่
ค่ะ
2-3 สิงหาคมนี้ซึ่งทีมที่ชนะได้แก่ทีมจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตศรีราชาครับทีมพลาชี
ค่ะ ซึ่งภายใต้ชื่อผลงานนะคะ จมปลักลักเล
ความหมายของน้องคือถ้าเกิดเราจมอยู่ในแต่ในปลักเราจะลักเลได้ยังไง
ดีใจด้วยค่ะ
อย่าไปจมปลักนะฮะเราต้องลักเลกันนะครับ
นะ ใช่แล้วนะคะ นี่คือผู้ชนะของเรานะคะ ก็จะไปลงพื้นที่โครงการนะคะ หมู่บ้านแหลมฉบังจังหวัดชลบุรี
ออม
คะ
ได้ยินชื่อผลงานแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
เดี๋ยวนะคะจมปลักปลักนี่คือที่เป็นโคลนใช่ไหมคะอ๋อ
นี่
น้องๆครับน้องออมน้องจะพานางเอกของพี่ไปลำบากลำบนไหมครับน้องต้องพูดนิดหนึ่งนะฮะ
นั่นน่ะสิ
อะไรนะฮะ
ดูแลอย่างดีครับ
ดูแลอย่างดีเหรอฮะดูแลยังไงครับให้ลงไปงมหอยโข่งอย่างนี้ป่ะครับไม่ใช่
ไม่มีหอยโข่งครับผม
ไม่มีมีอะไรฮะที่นู่น
ครับผมที่นั่นนะครับผมจะรวบรวมนะครับสิ่งต่างๆ ภายในแหลมฉบังนะครับ
ค่ะ
ทั้งป่าชายเลนนะครับ ทั้งวิถีชีวิตชาวบ้าน วิถีชีวิตชาวเลนะครับ ผมรวบรวมมาไว้ในโครงการจมปลักรักเลของเรานะครับถ้าคุณออมอยากรู้ต้องไปสัมผัสตัวเองครับ
ค่ะ
นี่
นี่เดี๋ยวได้ไปกันแน่นอนนะคะ ในวันที่ 2 แล้วก็ 3สิงหา
ไปแน่นอนค่ะไปแน่นอนค่ะ
โอเคขอบคุณน้องๆทีมนี้ด้วยนะครับยินดีด้วยครับผมน้องออม
ค่ะ ขอบคุณด้วยค่ะ
ดีใจด้วยค่ะ
ยังอยู่กับเรา
ใช่แล้วคุณออมก็จะได้ไปหมักโคลนนี่ก็จะดู
ค่ะ
โอ้ดูดี
น่ารักดีนะคะ
แต่อยากไปเที่ยวมากเลยเพราะปกติไปเที่ยวแต่ทะเลใช่ไหมคะจะไม่ค่อยได้ไปแบบชายเลนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ไม่ค่อยได้รู้ด้วยแหละว่าเขาทำอะไรกันบ้าง
ใช
ใช่
ค่ราวนี้ออมจะได้รู้แล้วออมจะได้บอกแฟนคลับว่าเขาทำอะไรกันบ้างที่นู่นนะครับ
ใช่ค่ะมารางวัลต่อไปนะคะรางวัล